สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้แมนใบหยกอยู่ที่พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พามาชมหอมปทุมแปลงนาของพี่สุเทพนะครับ ดูครับปัจจุบันอายุ 70 วันครับ วันนี้มาฉีดกิ่งทองรับท้องครับ ดูครับอยู่บริเวณป่ากล้วยเลยนะครับ พี่น้องครับป่ากล้วยนี่ก็ฉีดกิ่งทองแล้วก็ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ พี่น้องครับ ปกติแปลงนี้หญ้าลิเกกับข้าวดีดเยอะพอสมควรครับ รอบนี้หมักเทนเดอร์ก่อนแล้วก็อายุได้ 20 วันครับ ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ แล้วก็พ่นกิ่งทอง รอบนี้เป็นรอบที่ 3 ครับพี่น้องครับที่พ่นนาโนเอนไซม์กิ่งทองทางใบครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับ แม้แต่หยดเดียวครับพี่น้องครับ ดูครับใบกวดใบตั้งแตกกอแน่นหมดเลยครับ ตามร่องน้ำแน่นตึบเลยครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับ วันนี้มาฉีดรับท้องครับพี่น้องครับ ต้นกลมแล้วนี่ครับโดนกำลังฉีดครับ ฉีดกิ่งทองอย่างเดียวครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลย เพียวๆครับพี่น้องครับเพียวๆเนี่ยครับ ดูความแกร่งของต้นครับ โดนใบพัดลมของโดรนนะครับ ตามหลักต้นต้องเอ็นครับพี่น้องครับ แต่นี่พอเอ็นพอโดนไปโดนไปแล้ว มันก็ดีดขึ้นมาครับ ต้นแข็งครับ พี่น้องครับ ต้นแข็งใบสากด้วยครับ โอ้นี่ดูครับ ยืนโดรนยืนให้ดูเลยครับ ดูความแข็งของต้นครับพี่น้องครับ เหมือนมีสปริงครับ โอ้โห ดูครับพี่น้องครับ แตกกอแน่นเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตามร่องน้ำตันหมดเลยครับ แปลงนี้หมักเทนเดอร์ไว้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็มาหว่านข้าวอายุ 20 วัน ใส่แร่ใบหยกนะครับ 25 วันฉีดกิ่งทองครั้งแรก อายุ 40 วันพ่นกิ่งทองครั้งที่ 2 นี่ครับตอนอายุ 70 วันครั้งที่ 3 เนื่องจากพี่สุเทพแกรับราชการครับ ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยครับ จนรอบนี้มาพ่นกิ่งทองครับรอบที่ 3 ดูครับพี่น้องครับ เหมือนกันทั้งสองแปลงครับเนี่ยครับ ใช้สามเกลอทั้งสองแปลงเลยนะครับ พี่น้องครับ 45 ไร่ ดูครับพี่น้องดูแต่ละกอครับแมลงไม่รบกวนครับ มีบ้างครับทำได้แต่ไปปลายใบนะครับ ลงต้นลงโคนไม่ได้ก็ไปเองครับ พี่น้องครับ โอ้โห สวย แน่นหมดครับพี่น้องครับ ปกติตอนตั้งท้องนี่พวกหนอนแมลงต่างๆ จะชอบมาเจาะมากวนครับ แต่เนื่องจากใส่ใบหยกนะครับ ต้นมันแข็งครับ แล้วก็ฉีดกิ่งทองใบมันกวดใบมันตั้งครับแมลงเกลียดแดดเกลียดลมครับพี่น้องครับ เมื่อใบกวดใบตั้งแล้วเกาะหน้าใบไม่ได้ใต้ใบไม่ได้ เขาไปเองตามธรรมชาติครับ แต่ถ้าใบก้มเป็นใบมะม่วงก็เกาะใต้ใบ แล้วก็กินกินเสร็จก็ แพร่พันธุ์นะครับ แพร่พันธุ์แพร่ขยายแล้วก็ทำลายครับ นั่นคือบ่อเกิดแห่งโรคพืชแล้วก็ศัตรูพืชต่างๆ ครับพี่น้องครับ แต่นี่ครับเมื่อใบกวดใบตั้งแสงแดดสาดส่องถึงนะครับ สายลมพัดผ่านได้ เกาะไม่ได้ครับพี่น้องครับไปเองโดยธรรมชาติครับ ลดต้นทุนทั้งยาฆ่าแมลงและ ปุ๋ยตามท้องตลาดครับพี่น้องครับ ดูครับดูความแข็งของต้นครับ ดูครับเหมือนมีสปริงครับพี่น้องครับนี่เป็นยังไงครับ แล้วแน่นตึบเลยครับ ดูครับพี่น้องครับ โอ้โห ชัดเจนครับชัดเจนนะครับ เขียวธรรมชาติครับ เขียวไม่จัดจ้านมาก แต่เขียวไม่ถอดสีครับพี่น้องครับ เขียวทนเขียวนาน นี่ครับ ต้องสามเกลอครับเทนเดอร์หมักฟาง ย่อยสลายวัชพืช เมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวดีดเมล็ดข้าวเด้งเมล็ดข้าวหางม้าต่างๆนะครับ แล้วก็หว่านแร่ภูเขาไฟใบหยก หลังจากนั้นพ่นด้วยนาโนเอนไซม์กิ่งทอง แมทใบกับไทม์สปีดสาร แพร่กระจายนั่นเองครับ จึงทำให้ต้นแข็งใบสากใบตั้งแมลงไม่กวนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ